วันนี้พาน้องมาแข่งเทควันโดครับ
ใครละถึงแล้ว ชื่อ ลี โอ้ยชื่อ ลี เดีย
สบาย นอนหลับสบายไหมเมื่อคืน
สีที่ลูกชอบ กินง่ายๆเดี๋ยวมันเปื้อน ร้านไหน
กินอะไรพ่อพาไป อยู่ว่าตลาดหาของกิน แข่งกี่คนพี่เทวา
ไม่รู้
ยังไม่ได้ ID card เหรอ
ได้แล้ว
เอานักกีฬายอดเยี่ยมในรุ่น อายุเท่าไหร่ครับ9 ขวบ 8
8 ถึง 9ครับ
ฮัลโหล ถ่ายไหม
พี่คิดว่ามาขอตัวไหน
ไปไปยืน
โทรศัพท์มันนี่นะ
นี่ครับ
สายนี้
ต้องเอาใช่
คิตตี้อะไร
นักกีฬาปากไม่แดงไม่มีแรงเดิน
อันนี้ที่เลย
อันนี้คือ
อันนี้พี่เลี้ยงนักกีฬาครับ
อันนี้เขาเอาบัตรไปให้แล้ว
ดูอะไรนี่นะคะคือเล็บ
เอาอันนี้บัตรก็เอาไปให้แล้ว
ค่ะอันนี้ก็จะไปแบบเจียว
บัตรไป
ดูบรรยากาศครับ บรรยากาศดีมาก
ข้างในเย็นมาก
แต่คนเยอะมาก
นี่ค่ะมันคือลิฟต์แบบเปิดได้สองฝานะคะ ตึ๊ดเรียบร้อยค่ะ
น่าจะแข่งพุมเซ่ให้เสร็จก่อน
หนูไม่รู้ว่าหนูจะยืนตรงไหน
นู่นไปยืนตรงสูงๆนู่นไป
คนมาตรงนี้มาลูก
บันไดไป ดู ไหนใส่แล้วตามที่เขาแชะที่เขาฉายอยู่อยู่ไหน
นี่ไง
ฮะ
อ๋อ ไม่รู้อ่ะ แค่แข่งแล้วจ้า
พอไหมครับ เอา
ไม่พอชัดทาง
ไปพี่เทวาครับ พี่เทวามาแล้วเห็นไหมวิ่งเอา ID card สวัสดีค่ะด้วยนะคุณ
ดูวิธี ได้ได้
6.699 แต่ว่าไม่ทันครึ่งหนึ่ง ใหญ่ก็ได้ เราถ่ายรูปจอใหญ่ดีกว่าชัดกว่า เราก็ไม่รู้
มาแล้วมั้ง ไม่มันจะได้คู่ห้าด้านนู้นไง อ๋อเหรอเดี๋ยว
ที่จุดเท่าไหร่6 จุดเท่าไหร่
ไม่ได้ดู
นั่งรอตรงนี้
เอาอยากคนเดียวแน่เอา
ไป
ไม่เป็นไร ได้ที่สามไม่เป็นไรเก่งมาก
ได้อันดับสองคะแนนเท่ากัน
และคะแนน
อันดับที่สองอะเหรียญเงินอันนี้เหรียญทองแดง
และ หนูแม่ได้ซื้อ
หนูเตะเตี้ยเตี้ยไปหน่อยค่ะ
ค่ะ
ฮะ
แม่จ๋า
อืม
หนูก็รู้ชื่อ
มันไม่เคยเห็นใช่ไหม ฮะ
ใช่ชื่อหนูไหม
ใช่
หนูไม่รู้ชื่อตุ๊กตาหนู
เออเดี๋ยวค่อยไป
เดี๋ยวไปรับเหรียญด้านข้างนู้นนะลูกด้านข้าง
อ๋อค่ะ
เอาบัตรไปให้พี่
เอา ID ไอเนี้ย
อ๋อเดี๋ยวการ์ดไปแลก
ไปให้เขาแล้วเสร็จปุ๊บก็ใบประกาศมาก็
มีที่เคลือบ
เคลือบเลยมันจะ20หรือ30 บาทอะไรเงี้ยค่ะ
โอเคค่ะ
หนูอยากเอาไปเคลือบ
ทำไมอะลูก
หนูอยากเอาใส่ไว้แบบ
ค่ะ ไม่ใบประกาศใบประกาศ
ใบประกาศป้าอยู่หมายถึงใบประกาศ
เขาจะให้ใบประกาศกับเหรียญทองมา
ไม่ใช่อันนี้
จ๋า และถ้าคนที่สามจะได้อะไรหนูก่อนเนี่ยคนที่สามจะได้อะไร
ฮะ ได้อะไร
คนที่สามจะได้รางวัลอะไรหนู
ตุ๊กตา อ๋อหมายถึงเหรียญค่ะได้เหรียญ
ได้เหรียญอะไรครับ
เหรียญทองแดง
เหรียญทองแดงได้อันดับสามครับ
อยากให้คนได้ที่หนึ่งจะได้